ในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาล อำนวยพรให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนตลอดจนครอบครัวของทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งมีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาชาติบ้านเมือง ทำนุบำรุงพระศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้สถิตเสถียรสถาพร และมีความยั่งยืนสืบไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ในวันปีใหม่
สวัสดีครับ คณะผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาของการสีทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้ฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อนำพาลูกๆของนักเรียนของเรามาจัดการเรียนการสอน คุณครูและผู้บริหารนั้น มีความอดทน มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาเขตพื้นที่ของเราให้เป็นเขตพื้นที่ที่มีคุณภาพ ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขออาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง จงดลบันดาลให้ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา ทุกท่านของการสีของเรา ตลอดจนลูกๆนักเรียน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีความสุขกันทั่วหน้า สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ขอพรจากฟ้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กระผมขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตลอดจนครอบครัวของทุกท่าน จงประสบความสุขความเจริญ นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงประสบผลสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
จงสวัสดี
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ขอนำเรียนว่าในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ต้องขอบคุณผู้บริหาร คณะครูตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่มีส่วนในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพให้แก่นักเรียนในสังกัดด้วยดีเสมอมา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ กระผมขอส่งความปรารถนาดี และขอส่งความสุขไปยังทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีปีใหม่ครับ
โดยปราณี ให้ชาวไทย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ให้บรรดา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ทุกวัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ของชาวไทย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ดีตลอด
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ใจตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรม